อยู่ที่ไหนกันนะพี่วันนี้
วันนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องกิน ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านอาหารของเพื่อนพี่โอร้านของพี่ตั้มดูตามเสื้อเลยนะ ยามาโตะนาโกมินะครับเวลามาร้านนี้มันจะมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งซึ่ง ชอบสั่งคือไม่ได้มีอยู่ใน เมนูนะคือสั่งต่างหากออกมาแล้วก็มีเวลที่แปลกไปหน่อยนะเดี๋ยวรอน้าหนวดมาเสริมทัพอีกทีหนึ่งว่ามาดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไรแต่ก่อนอื่นนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามดูคลิปดีๆจากพวกเรา 3 บาร์กันต่อไปครับ
ถ่ายเหมือนเดิม
เอา ช่วงรอน้าหนวดสั่งอะไรมากินเล่นก่อนอันนี้เมนูนี้ถุงเงินสั่งมาคือยำ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนะก็ เดี๋ยวมาดูรสชาติกันนะน้าหนวดมาพอดี น้าหนวดทักทายคนดู
สวัสดีจ้า
<laughs> ตอนต้นสวัสดีดีดีเลยนะตอนเลิกนี่ อีกอย่างหนึ่ง
ไปจ้า
นี่คือเมนูที่พี่พูดถึงเอาไปใกล้ๆกล้องหน่อยดิ นี่คือเมนูอูด้งผัดหมู
อุ้ยอะไร
เดี๋ยวจะไหลมากอย่าไหลมากอูด้งผัดหมูนะครับซึ่งเป็นอีกเมนูหนึ่งหลายคนอาจจะชอบพวกยากิโซบะ อะไรอย่างนี้นะแต่นี่คือเราเอาเส้นอูด้งมาผัดแล้วก็จะมีเนื้อหมูชิ้นโตๆมีสาหร่าย ห่อข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ มาทุกครั้งกินทุกครั้งมันจะมีแบบเผ็ดด้วยนะ
แม่ น้องคือว่าจัดแบบเผ็ดเนาะ
เอาไปใส่พริกทีหลังก็ได้นะเอาไปล่ะ
ไอ้สนแล้วกินก่อน
กินก่อน
ฉะนั้นแล้วก็มาทานข้าวกันครับ
ร้อนไหมเนี่ยอุ้ย
ดูควันดูควัน
อุ้ย
เมนูนำเสนอนะฮะถ้าใครอยากจะมาลองทานดูก็มาที่ยามาโตะนาโกมิ เดี๋ยวเราก็กินไปคุยไปแล้วกัน
ตั้งอยู่ที่ไหนอะร้านอะ
บนพื้นครับ
ถูก น้องพื้นปัตตภีนี่ด้วย แงว
ร้านอยู่ในซอยพรหมประกายอยู่ในโครงการแอดพรหมประกายด้านในสุดนะครับก็คือเป็นร้าน เล็กๆแต่รสชาตินี่เบิ่มๆคือกิน3คนเนี่ยแบบนี่นอนเดี๋ยวจะทำแบบเผ็ดให้กินอีกแบบนึง หลายคนก็คงสงสัยแหละปีบาร์เนี่ยมันจะวนจากเรื่องกินถูกครับ หลังๆนี่เราทำเรื่องกินแล้วเหมือนถูกจริต
จำได้ไหมว่า ใน EP 1บอกแล้วว่า เป็นช่องอวด ไปเจออะไรอร่อยมาก็อวด
อวด
หรือไปเจอที่อะไรดีๆก็จะมาอวด
ขี้อวดขี้ฟ้องนะเราเนี่ย
ขี้ขิงขี้ขิง
เทปอย่างนี้ควรออกเที่ยงคืน
ใจซามยามดึก
ทำไมสาหร่ายหอม
สลายหรือหอม
แล้วเนี่ย
ทำไมสาหร่ายมันมีกลิ่นหอม
มันมีงา
เอาจะเล่นต่อไม่ได้เลยไอ้นี่มันมีงาปั๊บว้าย
เฮ้ยมันเป็นช้างเหรอ
ทำไม
ไม่ทันละ
ปล่อยไปเถอะบางอันคือแบบ ถามว่าตัดต่อเลยมันก็ได้แหละ แต่สงสารคนตัดเถอะก็จะหาจังหวัดลงได้เนี่ย ลำบากนะเว้ย
แซลมอนครับ
แซลมอนชีสเทมปุระโล
เลมปุทะ
เรามาแจกก่อนแซลมอน ชีส ซาชิมิ โล แซลมอน
อยู่ในนี้
ชีส
โรยๆอยู่
เอ้ยไม่ใช่ซาชิมิเทมปุระคือทอด
ทอด
โลคือห่อ โอเค
คือเอาโลเนี่ยไปทอด
ไปทอด
เทมปุระอย่างดีแล้ววาซาบิที่นี่เป็นวาซาบิทำสดนะครับ เป็นฝนออกมาใหม่ ฝนออกมาใหม่นะไม่ใช่วาซาบิสำเร็จนะครับ
ทำสดนะฮะเก็บมาจากหลังบ้านเลย
เดี๋ยวหลังบ้านไม่ได้ปลูกวาซาบิ ปลูกอย่างอื่น ท่านผู้ชมครับนั่นเราเล่นคนครับ
เขียวไม่เชียว
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลาย
ไม่เสียแรงที่ อดข้าวตั้งแต่วันเสาร์
<laughs> นี่คือแบบเผ็ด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  อูด้งผัดหมูแบบเผ็ดทีนี้
มันก็แดงๆเนาะ
มันจะออกสีอย่างที่เห็นไปคืออย่างตะกี้สีก็จะไม่เท่าไหร่นี้คือจะสี
ซีดๆหน่อย
จัดจ้านขึ้น
อันนี้จะส้มๆหน่อย
ให้น้าหนวดเปิดก่อนเลย
รสชาติมันจะส้มๆไหม
มันจะส้มๆหน่อย
ไม่รู้ สีส้มๆเป็นไง
ยัง
ต้องกินหันไปหากล้องด้วย
น้าหนวดโกรธใครน้าหนวดบอกอย่างนี้
จะสแกนนิ้ว
อ๋อ
อ๋อ
เป็นความเผ็ดที่รับได้
อารมณ์เหมือนพริกเผาอะทีนี้เราจะให้ถุงเงินกินผสมวาซาบินะครับ
เราจะมาลองดูครับว่าวาซาบิมันเป็นอาหารญี่ปุ่นกินกับอะไรก็อร่อยลองกินกับอันนี้ดูดิ Very good
เฮ้ยไม่ใช่เยี่ยมเลยนะ
เฮ้ยอร่อยหอม
โป้งเลย
คือถ้าใครอยากจะมาทานแบบอะไรรสชาติที่เผ็ดๆ
อร่อยซะงั้น
จัดจ้านหน่อย
ก็สั่งตัวนี้ได้ นะฮะอูด้ง ผัดหมูแบบเผ็ด
อาจจะมาสามท่านสามท่านก็ สั่งปกติสองท่านอีกท่านหนึ่งก็อาจจะเป็น รสชาติที่ จัดจ้านขึ้นมาก็ work นะ
หรือถ้าจะเอาแบบ combo ที่แบบว่าไม่ต้องสั่งมาทีละจานมันจะมีสูตรแบบภูเขาเลยนะ
เฮ็ดใช้ซ้ำมา
ตุ้ม ใหญ่ๆเลย
อ่า
มากันแบบหลายคนแบบไม่อยากสั่งอะไรเยอะอาจจะทานเครื่องเคียงนิดหน่อยใช่ไหม อูด้งผัดหมู super jumbo size ถ้ามาสั่งบอกเลยนะฮะว่าสูตรพี่โอ เชฟโจรู้เชฟโจรู้ <laughs> เชฟโจนะฮะอยู่ด้านใน
ถูกพี่โอโอไหนครับ
ส่วน บอกโอทรีบาร์ก็ได้โอบิเดียก็ได้ส่วนถ้าเป็นแบบว่าเมนูเย็นก็จะมีเชฟเต้ยืนคอยบริการทุกท่านอยู่ที่เคาน์เตอร์
เมนูเย็นต้องมาช่วง5 โมงนะ
4 โมงก็เริ่มเย็นแล้วแหละ
เฮ้ยเขาเย็นแต่5 โมงแล้วเขาเปิดแอร์ นะมีใครจะเล่นอะไรอีกไหม ฝากด้วยกันสำหรับร้าน Yamatonagomi นะฮะสามารถ สั่งอาหารได้ทางผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆได้แล้วก็สั่งผ่าน
สำหรับชาว UDON นะครับ
แล้วก็สั่งผ่านเพจได้ด้วยจะมีเพจนะครับสามารถสั่งได้ในทุกแพลตฟอร์ม นะฮะรวมถึงมาทานที่ร้านก็ได้ร้านเปิดตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะครับช่อง O Media นะฮะกับพวกเรา 3 Bar นะฮะยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยและกดในทุกๆช่องทางเดี๋ยวก็เริ่มจะไปทยอยในแพลตฟอร์มอื่นแล้วนะฮะเริ่มเล่นเป็นแล้ว พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับกับพวกเรา 3 Bar Story นะครับวันนี้เดี๋ยวทานข้าวทานอะไรเรียบร้อยแล้วก็ หาขนมกินต่อเจอกันใหม่ครับ
ไปจ้า
วันนี้พูดเพราะ
อร่อยไง
วันนี้ไม่วันนี้คะวันนี้ไม่เกี่ยวกา
ไม่เกรี้ยวกราด